มาไม่ชอบร้านนี้เลยวะ
ออกเลยเถอะ
เราปั่นอยู่ชั้นสามเดียว
ตัวอ้วก
โอ้โห ล็อกเครื่องนะชั้นสาม โอ้โหเราตกมาเจอฆาตกรพอดี มีธานาซาโบโลเกีย ต้องไปปั่นห้อง ห้องเดโมโกกอนโผล่มา เอ้ยฆาตกรบัก ตีเลยแค่นั้น โอ้โห ตีอย่างกันเอ้ยมันเซตตีล้มมาร์คมันเซตตีล้ม ตีล้มแล้วไม่เห็นนอนแล้ว ตีนอนอะ
โอเค พักอยู่ไหน
อยู่ตรงข้างๆห้อง <laughs> ห้องกีบห้องกีบ อยู่ตรงไอ้เนี่ย ที่มันโดด นั่นนั่นนั่นใครปั่นอยู่อะเดินตรงมา โอ้แล้วเพื่อนจะมาล้มที่เดียวกับเราอีกปะเนี่ย อ่ะใส่เปลือกยืดหยุ่น เนี่ยเนี่ยตรงเพื่อนเล่นอยู่เนี่ยไม่รู้ตรง น่าจะขวาบน เออตรงเครื่องติดอะเดินตรงมาเลย แล้วนี่แล้วนี่ฆาตกรอยู่แถวนี้ พวกแกงก็อยู่กลางข้างหน้าเรา ร้อยติดกว่า กลับมากลับมา มาแยกทางกันเลย มัน มันไล่แล้ว น่าจะตีนอน
ปั่นชั้นสามให้นะ
ทางอ้วกเดี๋ยว เอ้ามาล้มไหน
ชั้นสาม ชั้นสามตรงเครื่องปั่นเลย
เออโคไปก่อนเลย ไม่มีใครปั่นเลยวะ
ไล่เพื่อนอยู่ห้อง อันนั้นห้องอะไร
โหมาช่วยกับมาร์คเบิร์ด
พอไปช่วยได้นะอยู่ ห้องเดโมอ่ะ
โหเราขอปั่นเครื่องนึงให้เสร็จเลย
หันหน้าไปทีดิเฮีย
<laughs> ไอ้มาร์คระวังล้ม เลือดหมดหลอดเลย เล่นอยู่ไหนมา โอเค รู้เรื่อง
ปวด ล้มอยู่ประตูเครื่องที่ติดเครื่องแรกอ่ะพับ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว มันแล้วมันเจอเราด้วยไงประเด็น
โอ้ <laughs>
เกินเกินเกิน
สวยสวยเขาก็ยัดของเขาป๊อปหนีไปก่อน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 
ต้องขอจุกเด็ก
เพื่อนมาอยู่เพื่อนมาอยู่
จุกเด็กใส่มันก่อนจุกเด็กใส่มันก่อน เรียบร้อยโดนผมจุกเด็ก แค่นั้น <laughs>
ป๊อปป๊อป
อะไร
ทำไมมันเป็นเราอ่ะทำไมมันเป็นเราอ่ะ
เอ อจุกไปจุกไป
ที่ห้องนี้อีกแล้ว ป๊อปห้องใกล้ๆกัน
ฟังอะไรฟังอะไร
ห้องที่ มันมีบันไดขึ้นทางเดียว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว มันอยู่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 
มันอยู่มันอยู่มันอยู่ใต้ตีนเลย
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว อ่าต่อยก เอาไม่เอา ไปปะเนี่ย ได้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  มีไม้ปะ
ไม่มี
มา
มันกลับมามันกลับมา
ตัวแล้ว
โดด
เฮ้ย อันนี้มันโอ้โหมันไม่หลงว่ะ
เอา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 มั่วมั่ว เข้าตู้ให้มันจบ
เชิงหนาเกินน้อง <laughs> ให้มันจกเนาะ
ใช่ให้มันจบเลย เฮ้ยคอเดตปั่นไม่สนเพื่อนเลยคอเดต
อ๋อมาก็ดูชื่อดิ ประเทศเขาขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว มาแล้ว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  มาดูช็อตพีเกมดูช็อตพีเกม <laughs> ตอนแรกเหมือนจะสวยละ อ่ารอเชโบเชโบเชโบ เชโบจังหวะนี้วิ่งตรงมานะครับ เจอเปล่าสวยสองคนตรงนี้เลย แต่สักคนหนึ่ง เอามาแต่เรา ไหว ไปเพื่อน โอ้เรียบร้อย
พับหนีไปก่อน
ไม่มีไม้ เล่นจุกเด็กมันอยู่ <laughs> มันกลับมันกลับไปมันกลับไป เอาทำไมทำไมเอาไปมาล้มสองมันอ่ะ ไอ้มาร์ค ได้ไหว อยู่คนนึงอยู่ไหน
ไม่ทันพ็อป
อยู่คนอยู่ไหน
อีกคนอยู่แถวห้องห้องห้องเออ
เอาให้แล้วให้แล้ว
ห้อง demo อ่ะ
โอ้ไปไม่ทันวะ
แต่ต้องมาช่วยเรานะต้องมาช่วยเรานะไม่ทันหรอก
มันเห็นเรามันเห็นเรามันเห็นเรา เฮ้ย
เราจะแห้งตายอ่ะ
เฮ้ย โอ้เราก็จะแห้งตายว่ะ <laughs> ไอเชฟว่ามันจะพี่เกมสวย เราทันวะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
เดี๋ยว <laughs> สวยสวย มาร์คไปล้างเลยมาร์คไปล้างเลยมาร์คไปล้าง
ไปล้างแหละบ๊อบโชคดี
เออเพื่อนมันจะเห็นเราเปล่าวะ เฮ้ยมาร์คเพิ่งล้างช่วยก่อน เฮ้ยเพื่อนมาล้างแล้วเชโบ้อะ เฮ้ยเราเรา
พ็อปเราล้มเราตายเลยนะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพื่อนเล่น safe เลย เอาคานลงไป มาปัดเลยปัดเลยหาเครื่องปัดเลย
หาอยู่
เชโบหนีเราแล้วอ่ะ อ่าเราอยู่ชั้นสาม
พ็อปอยู่ไหน โอเค
โอ้โหแย่ละ เฮ้ย คอนเด็ดพี่เกม ไหวน้อง มา อ่าแล้วนะไปหมด เอาอย่าละ เอาเอาเดี๋ยวแตก อุ้ย ไอ้มาอย่าแล้ว เราเล่นกับมันอยู่
เดี๋ยววิวปั่นแล้วเดี๋ยวเรารอช่วยเพื่อน พ็อปอยู่ชั้นสามเหมือนเดิม
โอ้โหล้ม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  <coughs> ล้มอยู่ โอ้อยู่ไกลอยู่อ่ะ เอออยู่ล่างมาร์กเลยอ่ะ <laughs> อยู่ชั้นสามแล้วอยู่ตรงเนี้ย
อืม
เพื่อนปั่นอยู่มาร์ค เขาเดี๋ยวจะมาช่วยแต่ก็ไม่มา
มันอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อนี่มันอยู่ข้างล่าง มาเพื่อนขึ้นมาขึ้นมาสวยสวยสวย จะแห้งแล้ว จะล้างแล้ววะ ต้องล้างแล้ว ยื้อไว้เชเชโบจะปั่นเสร็จ ต้องล้างแล้ววะ ต้องก็ต้องเล่นเนียนๆอ่ะ เฮ้ยเชโบ เราเราจะไป
เทเบิล
เฮ้ยมันจะหมดสวย
เทเบิล
เรามีโฮป เราออกเลย เอาเปิดแล้ว เฮ้ยเปิดเลยเหรอ เออ คือถ้าเราลงที่นี่ก็แห้งเลยใช่ไหม
แขวนแขวนตานี้มันแขวน
จะช่วยปะ
รอช่วยช่วยดิ
ของเรามัน ไกลอะ เสาไหนอะ เราว่าน่าเสาใกล้เรานะ อุ้ยไกลไกลไกล อุ้ยใกล้อยู่ใกล้เราอยู่ใกล้เราอยู่ มันมันจูบเลยมันจูบเลยมาร์ค จะช่วยจริงเหรอ ม่วงแดงด้วยเหรอ เอาไง
เพื่อนมันดิ้นเลย
เออ
โอเคเพื่อนโชคดี ไว้อะไรแด่
<laughs> มามาขอแลกกล่องหน่อย ถ้ากล่องตัวเองมันจะออกไม่ได้ใช่ปะ
เข็มแดงหมดจอ
โอ้โหเกมหนึ่งสิบห้านาที โห ชื่อแบบเจตเจตนาชัดเจนนะ